สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกคนครับ สวัสดี FC แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพง สวัสดี FC แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนนะครับมื้อนี้สาวกุ๊กเขมราชกับบ่าวโจ้ดีไซน์นะครับผมจะมีข่าวสารเกี่ยวกับอีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาเว้าสู่พี่น้องฟังครับมื้อนี้จะขอเว้าถึง
ค่ะ ค่ะ แมน
พลังเสียงแล้วกันนำเสียงของน้องอุ๋งอิ๋ง เพราะว่าไปเจอ
แมน
คอมเมนต์เนาะหลายๆ คนเว้าเป็นเสียงเดียวกันว่าน้ำเสียงอุ๋งอิ๋งเนี่ยเหมือนเอาแบบว่า นักร้อง
นักร้อง
ในตำนานมามัดร่วมกันเลย
ในตำนาน กับนักร้องปัจจุบันมาร่วมกันเป็นเสียงน้องอุ๋งอิ๋ง
เป็นเสียงร้องที่ไม่เหมือนใครเป็นเอก่ลักษณ์ร้องอยู่10
ใช
กิโลยืนฟังอยู่นี่ก็จำได้ว่าเป็นอุ๋งอิ๋ง
จำได้ไหมอุ๋งอิ๋ง
อ้าวพี่น้องอะโดยว่าเนื้อหาข่าวเขาสิเว้าถึงเรื่องหยังแน่พี่น้องกระถาฟังนะอะอันดับแรกครับ
อ่า อ่า
ส่งงานก่อน
ส่งงานของน้องน้องก็ได้โพสต์ส่งงานจ้า
ครับ
ขอบพระคุณมาลัยจากพ่อพ่อแม่ FC อีหลาด้วยจ้าที่ฮักแพงอีหลาขอบพระคุณที่บ่ถิ่มอีหลาตั้งแต่มือแรกจนฮอดมือนี้พ่อพ่อแม่แม่ก็ยังเอ็นดูฮักแพงอีหลาคือเก่าขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่
อืม
FC สาวน้อยที่เปิดโอกาสให้อีหลาจากมือนั่นจนฮอดมือนี้พ่อพ่อแม่แม่ก็ยังคอยดันหลา support หลาอยู่ตลอด ขอบพระคุณบ้านฮักทุกหลังที่เป็นกำลังใจให้หลาทุกครั้งหลาฮักพ่อพ่อแม่แม่ด้วยจ้า ก็แฮชแท็กมาลัยเยอะมากเลยวันนี้
ครับ ป๊าดมาไล่หลายคัก อืม
แฮชแท็กพ่อสุทัศน์แฮชแท็ก FC โคราชแฮชแท็ก FC ไม่ประสงค์ออกนาม
ไม่ประสงค์ออกนาม
แฮชแท็กแม่ กันละยานกันนภัทรหรือเปล่าค่ะขออภัยนะคะถ้าอ่านผิดค่ะแฮชแท็กพ่อทวนดีแฮชแท็กแม่โสภาแฮชแท็ก
อ่า
FC เกาหลีแฮชแท็กพ่อวีรศักดิ์แฮชแท็กแม่สุวิมลแฮชแท็กแม่จำรัดแฮชแท็กแม่ณภัทรสอนแฮชแท็กพ่อเปียกแฮชแท็กพ่อปีดาแฮชแท็กพ่อวุฒิไกรแฮชแท็กพ่อธีราชแฮชแท็กพ่อชูต้นสีแฮชแท็กสุรา น่าจะเป็นชื่อเฟซเนาะภาษาอังกฤษค่ะแฮชแท็กป้าต้อยนอร์เวย์แฮชแท็กพ่อวีรพงษ์แฮชแท็กพี่โอโจแฮชแท็กพ่อฮัก
อืม
LA แฮชแท็กแม่หนุ่ยชุมพรแล้วก็รางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีแล้วก็ของกินด้านหน้าเวทีที่พ่อพ่อแม่แม่ มอบให้ลาจ้านี่ค่ะพี่น้องมาไล่นี่ค่ะ
ป๊าดมาไล่พี่น้องครับ
รวมกันเลยค่ะก็คือ แฟนคลับพ่อฮักแม่ฮักเนาะเพิ่นโอน
อืม
มาไล่มาให้ไอ้นี่มาไล่ออนไลน์มาเฮ็ดมาไล่ค่ะพี่น้องนี่
มาไล่ออนไลน์ ครับ
นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เนี่ยมาลัย อันนี้ก็ของกินนี่
อืม
โอเค ส่งงานทุกวันค่ะน้องอุ๋งอิง
เนาะโอ้ครับผม
แล้ววันนี้ก็เป็นวัน
แล้วมื้อนี้นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นมื้อหยุดเนาะเป็นวันหยุดเป็นวันเดินทางนะครับ
เมื่อหยุด
เพราะว่าเมื่อวานนี้เพิ่นแสดงอยู่ที่เมื่อวานวันที่
ใช่
18 เนาะอยู่ที่อุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ
ค่ะ
แล้วมื้ออื่นวันที่ 20นี่เพิ่นสิแสดงอยู่ที่วัดบางปิ้งอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครมื้อนี้ก็เลยเดินทางครับเดินทางไกลมาก
ก็คือเดินทางค่ะ ใช่
เดินทางจากศรีสะเกษเข้าแถวกรุงเทพเลยนะ
ใช่
หลายร้อยกิโล
หลาย แมนจะหลายชั่วโมงอยู่ค่ะพี่น้อง
มื้อนี้เพิ่นก็เลยหยุดนะครับแมน
อืม
มื้ออื่นนะครับผมฝากพี่น้อง FC แฟนคลับอยู่ไกลๆแถวกรุงเทพปริมณฑลเนาะอย่าลืมเดินทางไปให้กำลังใจทางทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปกำลังใจอีหลาอุ๋งอิงน้ำเด้อครับอ่ะ
กำลังใจ ใช่ค่ะ อ่ะ
แล้วก็ฝากเพลงใหม่ของอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงที่จะลอง featuring คู่กับคุณพี่จินตลาพูนลาภนะครับผมจะปล่อยออกมาในวันที่
ใช่
21 ก็อีกไม่กี่วันแล้วเนาะ
ตื่นเต้นเด้ FC ตื่นเต้นตั้งแต่น้องเฮาก็ตื่นเต้นตั้งแต่น้องปล่อยออกมาเสียงสดในเพจส่วนตัวของน้องใช่ไหมน่ะ
ตื่นเต้นเฮากับตื่นเต้น อืม อืมอืมอืม
FC ก็เฝ้าจับตารอแล้วน้องก็ทำได้ดีมากเลยนะลองบนเวทีเวลา
แมน
check sound เนาะบนเวทีสาวหน่อยเห็นบอกมีแต่คนเอาลงเอาคลิปมาลงเยอะมาก
อืม ครับผม แมนครับ
ทั้งในกลุ่มบ้านฮักทั้งในตอตอทั้งในแอปหลายๆแอปนะคะอืม
อืม เพราะเสียงของน้องคือมวลอีหลีนี่แค่เฉพาะน้ำจิ้มนะแล้วมื้อนั้นเห็นเพิ่นไปลองอันนี้อยู่หน้าศาลแม่ฮันนี่ที่ถ่าย MV พอไปถ่าย
ใช่ ไปถ่าย MV
MV แล้วปุ๊บก็จะมีเสียงเพลงออกมาเนาะโอ้เสียงเพลงบวก่ใส่ดนตรีแล้วคือเพราะมาก
เสียงเพลงใช ใช่
เสียงพี่จินตลากับมวลค่ะเสียงอุ๋งอิงกับโอ้โหเพราะมากๆเช่นเดียวกันเกิดว่าเสียงเป็นเอกลักษณ์นะครับผมอย่าลืมนะครับปล่อยออกมาในช่องของพี่จินตลาเนาะช่อง
เข้ากันมาก แมน ค่ะ
YouTube พี่จินตลานะ
ค่ะใช่ใช่
ในวันที่ 21 กุมภาพันธ์นี้นะครับเวลา 9 โมงเช้าพี่น้อง
อีกโบกี้มือสองมือ
รอแชร์รอแชร์เดี๋ยวเลยอีกมือ 2มือเอง
มือนี้ก็ 19 20 21อีกสองมือค่ะพี่น้องรอเลยค่ะ
เอ อ
เชื่อว่าแฟนคลับเนี่ยก็คือรอแล้วแหละรอตั้งนาฬิกาปลุก
อดใจบ่ไหวแล้วตื่นเต้น แมนครับ
ปล่อยเมื่อไหร่นั่นแหละเขาปล่อยในช่วงเวลาเท่าไหร่
9โมง 9 โมงเช้าแมนครับแล้วล่าสุดนะครับผมทาง
อ๋อเหมือนเดิมเลิก9โมงเช้าเหมือนเดิม
Facebook ของจินตลาพูนลาภก็ได้ลงว่าป๊าดมาสั่นสะอ่อน FC อุ๋งอิงเข้าไปดู
เข้าไปคอมเมนต์
กับตาตัวเองคลิก จนติด 28 ในมาแรกเอา
แล้ว นั่นแหละ โอ้โหติดมาแรงอ๋อ
เป็นคลิปเบื้องหลัง เบื้องหลังทายทำ MV ติด
เบื้องหลังที่แม่จีลง
28 ในมาแรงอันนี้แค่เบื้องหลังแหมเราเพลงปล่อยออกมาเพลงเต็มสิเป็นจังไดสาวปลูกหนึ่งมาแรงภายใน1ชั่วโมงก็บอกว่า
อื โอ้โห สุดยอด ต้องได้แน่นอน เพราะว่าอุ๋งอิงนั่น เวลาปล่อยเพลงอะไรมาเพลงใหม่ๆ แต่ละเพลงนี่ก็คือติดมาแรงตลอดเลย
เข้ามา1 วัน2ล้านวิวแน่นอนเข้ามาทะลุ2ล้านอีหลี
ก็คือ ใช่ ขอให้เป็นเช่นนั้นค่ะบ่แม่นฮอด 3ล้านวิวบ่แฟนคลับเพิ่นยังว่าให้ทะลุ5ล้านวิวเลยเด้อมื้อหนึงน่ะ
อีหลีครับ
เพราะว่า FC เพิ่นหลายแฮงเพิ่นร่วมพลังกันแฮงบ่าวโจ
เนี่ยครับเป็นการร่วมพลังของ FC ทั้งสองศิลปินเนาะบ่ว่าจะเป็น
แม่น
FC ของคุณพี่จินตลาพูนลาภและก็ FC ของน้องวีเพชรบ้านแพง
ใช่
FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่พอมาร่วมพลังกันแล้วพี่น้องสิได้เจอปรากฏการณ์ใหม่ของประเทศไทยแน่นอนของวงการเพลงแน่นอนตอนนี้ช่องยูทูบเบอร์ต่างชาติ
ค่ะ อื
ปักหมุดแล้วที่หน้า Facebook ของคุณพี่จินตลาพูนลาภ
ปักหมุด ใช
สิเอาไป
่
reaction สิเอาไป cover แล้วพี่น้องมารอเบิ่งกันเลยว่าปรากฏการณ์นี้สิดังไปฮอดกี่ประเทศ
ป๊า ด อืม
เพราะว่าเพลงอุ๋งอิ๋งแต่ละเพลงนะ ต่างประเทศเนี่ยรอ รอแล้วก็ชื่นชอบมากเพลงนี้ก็ไม่แพ้กันเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่ามีมนต์ขลังในเนื้อเพลงพร้อม
ค่ะ
มีมนต์ขลังในที่ถ่าย MV ด้วยไป่ถ่าย
ใช ใช
MV ที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานแล้วก็ได้นักร้องแบบว่าอย่างคุณพี่จินตลาที่แบบว่ามีประสบการณ์มากกว่าแบบ
่ ใช่ อยู่นาน
เยอะแยะแล้วก็ทาง
อืมใช่เยอะแยะ
ฐานแฟนคลับมากมายทั่วประเทศ แล้วก็มาได้น้องอุ๋งอิ๋งซูเปอร์สตาร์อันดับหนึ่งของหมอลำไทยในตอนนี้เนี่ยมา
อืม แมน
featuring กันรับรองเลยครับพี่น้องครับสิเป็นเขาเอิ้นว่ามวยถูกคู่สมน้ำสมเนื้อกันแน่นอนครับอ่ะมาเว่าถึงเรื่องนี้สาวกุ๊กเว่าถึงว่า
แมนค่ะ
อุ๋งอิ๋งเนี่ย บ่ว่าสิเอาเพลงไผไปร้อง น้องก็สามารถเข้าถึงเขาเอิ่นว่าเอาเพลงนั้นอยู่
เอาอยู่ แมนเอาเพลงนั้นอยู่อย่าง
เอาอยู่ตีบทแตกตีโจทย์แตก
ใช่ อย่างเช่นวันก่อนนะร้องเพลงอะไรโลกของผึ้ง
โลกของผึ้งของคุณแม่พุ่มพวงเนาะ
ทำให้แบบว่าแฟนคลับน้ำตาไหลแหมขึ้นฮอดน้ำแล้วก็เสียงน้องแบบอุ้ยแต่ว่า
เฮานางอยู่บ้านเฮาจนไห้ เสียงคือกว้างกังวานแล้วก็
แมน
เสียงใสสิว่ามีแหบก็มีแหบปนเข้ามา
แมน แมน
แล้วโอ้โหดูเสียง
เสียง มันถึงน่ะเสียงน้องน่ะถึงเลยกับเพลงนี้ก็คือถ้าอยากฟังเนาะเฮาเปิดให้ฟังบ่ได้เนาะเพราะว่ามันก็ติดลิขสิทธิ์จักหน่อยคันอยากฟังพี่น้องไปพิมพ์เลย
เออ อืม แม่นครับ
โลกของผึ้งน้องอุ๋งอิ๋ง
แม่น
สิได้
ในช่องต่อๆก็ได้หาเบิ่ง
แม่ในช่องต่อๆใน YouTube ก็ได้ในเพจก็ได้เพราะมากเลยแบบว่าเฮาฟังตั้งบักหลายรอบเนาะว่าโจเนาะไปเปิดฟังตั้งน้องร้องจักมื้อวะมื้อช่วงเมื่อกี้น่ะเออก็แบบเพราะทุกวันแม่นเพราะทุกมื้อ
เพราะมากอืม อืมอืม อืม ฟังทุกมื้อเนาะเพราะว่าเรารู้สึกว่าม่วนอีหลี
แม่นแล้วก็อู้ยแล้วก็เรื่องมาลัยน้ำใจเนาะเพราะไปเห็นสะออนนะเพิ่นเนาะป๊าดจะเป็นสะออน
อืม ได้ทุกมื้อเพราะว่าสิไปไสก็ได้มาได้ทุกมื้อเอามาเว้าเรื่องเพลงก่อน
แต่กำลังได้ทุกมื้อ อัน อ่ะ
เรื่องเพลงที่นี่บ่ว่าสิเอาเพลงไหนไปร้องเหมือนกับว่าเพลงนั้นเป็นเพลงของน้องเองเลยอะ
อืม
เอาให้เราเหมือนลืมต้นฉบับไปชั่วขืณะหนึ่ง
ล ม อืม
อีหลีนึกภาพต้นฉบับบ่ออกนะตอนนั้นนะ
แมนแมน
นึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงของน้องอืม
ให้แนมเบิงให้แนมเบิงหนาน้องอิงก็คือเป็นเพลงน้องอิงแมนบอ
แม่น คือจังบางเพลงอีหยังนะ
เพราะว่ามันไม่ได้ออกแนวเสียงใครไงมันออกแนวเสียงน้องอิงไปเลย
เออ เคยฟังอันนอกร้องเพลงนี้บ่สาวเพชรบุรี หนุ่มทุ่งกระโจมทองน่ะ
อืมเขาบ่ได้ฟังเขาฟังแต่มือก่อนนะ
โอ้ ยม่วนคักแล้วก็หลายๆบทเพลงที่น้องเอามาร้องบนเวทีแล้วเรารู้สึกว่า
บอก
เข้ากับเสียงน้องมากๆเสียงน้องเหมือน
น้องร้องหลายเพลงอยู่เนาะเฮาก็แบบแต่ว่าสร้างเห็นอยู่หน้าเวทีน่ะน้องก็ร้องหลายเพลงอยู่ก็ถ่ายไว้อยู่แต่ว่าเอาลงบ่ได้
เออ อืม แม่นแม่นแม่นแบบ
<laughs> เออ
หลายๆเพลงก็เป็นเพลงลิขสิทธิ์
ใช่ใช่
แต่ว่าเขาชื่นชอบตรงนี้ว่าเอาเพลงของแม่ผึ้งพุ่มพวงมาร้องเนี่ยเขารู้สึกว่า
ค่ะ
มันมีมนต์ขลังแล้วน้องก็เอาอยู่
ใช่
พอน้องมาร้องแล้วมันเฮ็ดให้คนขนลุกแหมทั่วประเทศเลย
ร้องได้ถึง แมน ใช่แฟนคลับก็พูด
อืม
คำเดียวกันเลยนะแบบว่าอุ้ยขนลุกคอมเมนต์คำเดียวกันเลยว่าอุ้ยต่างคนก็แบบขนลุกอุ้ยเพลงนี้มันมีมนต์
แมนแมนแมน
เหมือนมีมนต์สะกดเหมือนมีมนต์ค่ะมีพลังออกมาเหมือนเป็นแบบพลังที่ได้จากน้องอิงด้วยสิแหม่
อืม อื ม เอาอีหลีแต่ว่าเพลงของเพิ่นเนี่ยมีมนต์ขลังอยู่แล้วมาบวกกับเสียงของอุ๋งอิ๋งอีกโอ้โห
อืม แม่ค่ะ บวกกับที่น้องอิงเอามาลงด้วยเอามาร้องด้วยค่ะพี่น้อง
เออ นี่แหละครับผมเฮาสองคนก็เลยอยากนำหยิบยกมาเว้าสู่พี่น้องฟังว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นศิลปิน
อืม ค่ะ
ที่ไม่ว่าจะเอาเพลงใครมาร้องน้องเอาอยู่เบิดเลยน้องเฮ็ดให้เฮาคนฟังให้เฮาได้ขนลุกกันแทบทุกเพลงเลยยิ่งเพลงในตำนานยิ่งเพลงของศิลปินที่บางเพิ่นดังๆไว้แล้วเนาะสาวกุ๊กเนาะอย่างเพลงของคุณแม่พึ่งพุ่มพวงเสียพอน้องออกมาร้องยามใดแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่นค่ะ แม่น ใช่ใช่ สุดยอด
สุดยอดอีหลี
คน ขนลุกเบิดโตบ่เป็นขนลุกแต่แขนเด้ขนลุกเบิดโตผู้ใดฟังกันเออคนฟังก็รู้ฟังหลายรอบก็ม่วนแหมเออ
อืม อืม ขนหัวกะลูก จน FC ว่าจังสี่ตัวมีคนว่าคืออยากเห็นว่าอยากให้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับมีโชว์โชว์หนึ่งในแต่ละวันเนี่ยที่เอาเพลงเนี่ยในตำนานในเสียงมาร้องในโชว์
ในตำนานมาร้อง
แต่ว่ากะเข้าใจอยู่ว่าเป็นเพลงกลุ่มนี้สิเป็นเพลงมีลิขสิทธิ์ไง
มันก็ต้องโดนกลุ่ม ลิขสิทธิ์
นี่แหละต้องเบิ่งเนาะว่า
แต่ว่าก็ต้องรอไปต้องรอดูว่าบอสโจจะไปจัดการในเรื่องเพลงมาร้องมาอะไรหรือเปล่าหรือว่าซื้อลิขสิทธิ์มาเนาะอืม
อืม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  อืม ครับผมอ่ะต้องมารอเบิ่งกันแต่ว่าบ่ว่าสิเป็นเพลงใดเนาะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ร้องม่วนร้องแบบว่าเพราะอยู่แล้ว
ค่ะ ลองมวนลองเอาอยู่ลองถึงทุกเพลงเลยอืม
แล้วก็อีกเพลงหนึ่งที่ขาดบ่ได้ที่สิบ่เว้าบ่ได้คือหอบฝันมาหลังฮ้าน
เนี่ย
ร้องขึ้นมายามใดโอ้พี่น้องยิ่งเปิดนี่เด้เพิ่นสิมี
คือพ่อเลย
VTR ก่อนเด้เป็นวิดีโอที่เปิดออกมาก่อนเนี่ยสวัสดีค่ะหนูชื่ออุ๋งอิ๋งเนี่ยน่ะ
อืมแม่แม่น ใช่เกี่ยวกับ ตัวตนน้องอิงใช่แต่ก่อนหนูก็เป็นเด็กน้อยอยู่นะโอ้ย
อืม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 อุ้ย
ตะกี้เฮาแฮงเอามาเว้าอยู่อืม
อืม ยิ่งเป็นนี่สาวกูกตอนนี้คือเพิ่นโชว์มาหลายเดือนแล้วแต่ยิ่งมือเปิดฤดูกาลมือเปิดฤดูกาลที่เปิดโชว์อุ๋งอิ๋งโชว์นี่มา
น้องจะเปิด อืม
คือร้องไห้เลยนะ
อืมโอ้สาวโจก็ไปเออเออ
บ่าวโจ ไป คือไห้เลยนะถือกล้องตอนนั้นคือไห้เลยคือน้ำตามันไหลเพราะเราได้รับรู้ว่าตลอด1
อืม
ปีที่ผ่านมาที่อุ๋งอิ๋งมาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยกว่าจะมาเป็นอุ๋งอิ๋งในวันนี้น้องเจออะไรมาบ้างน้องต้องสู้ขนาดไหนน้องผ่านอะไรมาบ้าง่
กว่าจะมาเป็นอุ๋งอิงได้ อืม ใช
ต้องขยันขนาดไหนต้องฝึกตัวเองขนาดไหนกว่าจะมาแบบว่า
ใช่
เก่งจนสมบูรณ์แบบในวันนี้ได้เพราะว่าเฮาฮู้เฮารับรู้ตั้งแต่มือแรกแม่น
นั่นแหละ เอาหัวเขาเห็นตั้งแต่มือแรกเนาะเขาเห็นข่าวตั้งแต่น้องเขามาช่วงแรก
อืม พอไปเห็นวิดีโอนั้นเฮาก็เลยโอ้โหน้ำตามันไหลเองอัตโนมัติเลยสาวกูเขารู้สึกว่า
ๆอืม ก็คือ
นี่แหละนี่แหละคือความสุขของเฮาแหม
ใช่แล้วน้องอิงก็ไม่ใช่คนลืมตัวด้วยไงน้องจะเป็นยังไงตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันน้องก็ยังทำตัวเหมือนเดิมน่ารักเหมือนเดิมเป็นเหมือนเดิม
อืม อืม ประมาณว่ามาวันแรกยังไงวันนี้ก็อย่างนั้น
วันนี้ก็เป็นอย่างนั้น
มาวันแรกอาจจะยังไม่ดังมากแต่วันนี้ดังที่สุดแล้ว
อืม ดังก็ทำตัวเหมือนเดิมใช่อ่ะ
ก็ยังติดดินเหมือนเดิมเนาะ นี่คือความน่ารักของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
นี่แหละ FC ถึงรักน้อง
ครับผมอ่ะ มื้อนี้เนาะเฮาสองคนก็เลยได้นำข่าวสารนี้มาเว้าสู่พี่น้อง
ค่ะ
FC แฟนคลับได้ฟังกันนะครับผมผู้ใดที่ฟังอยู่ชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวกุ๊กเขมราชบ่าวโจ้ดีไซน์นำเด้อครับเฮาสองคนกับสิอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเกี่ยวกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาให้ฟังเรื่อยๆครับผมเนาะ
ค่ะ ค่ะ
กดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยนะครับสำหรับมื้อนี้เฮาสองคนขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ